พวกแม่หญิงว่อยๆนั่นแม่นกระจะได้เงินเดือน ผู้ชายจากบ้านใดนั่นทั้ง
น้องหนูมาอยู่กับย่า
บ่อึดดอกคนขายเขาขายนั่นขายนี่ บัดมึงคือหยุดหลาย
เขาหยุดหลายตั่วเนาะ วันหยุดเขาหลาย
บ่
เขาบ่ได้หยุดตามอันนี้ สงกรานต์เขาก็บ่ได้หยุด วันปีใหม่ก็บ่ได้หยุดตรงเดะ ก็เก็บไว้ติ
บ่
วันหยุด วันพ่อ วันแม่เนี่ยมันเป็นวันหยุด ก็เก็บไว้บ่ได้หยุดเดะ
นั่นแหล้วบัดหมู่เขาคือจั่งหยุดสองสามมื้อกูว่าบัดมึงคือหยุดโดนแท้ว่าซั่นดอก
ทำงาน
บ่เข้าใจเนาะ
หยุดได้เที่ยวละหลาย ของเขาน่ะมันเป็นวันเทศกาลหยังเขาก็ได้หยุดหมดเดะ หยุดตามวันตามปฏิทินน่ะ ของเขาบ่ได้หยุดเดะ
อยากอันรถนั่นเขาขี่ไปทำงานทำการน่ะเนาะ
คนหลายแรง
ลงบ่อนหั้นลงบ่อนนี่กูว่า
แม่น แล่นอยู่ใต้ดินเลย
นั่นล่ะ
ไวเดะแป๊บเดียวก็ถึง
มันแล่นมาสุดไสล่ะบัดนี้
พู้น หลักสอง พระรามสองพู้น แล่นอ้อมลงมาพู้นบางซื่อ
มัน
เตาปูน ไปฮอดนนท์พู้น
ก็โง่โลปะติ
แล้ววนมาท่าพระ
นั่นล่ะเขาแล่นไปทำการทำงานเขา
มีเทิงใต้ดินแล้วก็เทิงดินอีก
ลงบ่อนหั้นลงบ่อนนี่ก็สิทอนเงินให้เขา
เขาซื้อก่อนเข้า ทอนก่อนเข้าเรียบร้อย ตอนออกไปหยอดออกได้เลย
นั่นล่ะจั่งว่า
มีเครื่องหยอดอัตโนมัติแล้วประตูมันก็เปิด
บ่ว่าตั้งแต่กี้บ่รู้เนาะว่าแต่ขี่รถไฟกัดตัว ขี่รถไฟใหญ่นี่นะ
เออ
สายทาง
ตัวนี้นั่งอยู่ใน
นั่งอยู่กับหม้อง
นั่งอยู่กับหม้อง นั่งอยู่ในห้อง ท่าอยู่ในตู้
บ่ยากซัก
เออ
บ่ได้ย่างไปย่างมา
บ่ยากตั่ว บ่ได้ย่างไปย่างมา งานสบายเงินเดือนน้อย
เงินเดือนเท่าใดเขาให้
เงินเดือน15,000 15,000อยู่มา5 ปีละ
บ่ขึ้นให้เนาะ
ขึ้นให้อยู่ ปีละ200
บ่
400แล้วแต่ปี
ปานนั้นก็จักเฮ็ดหยังบ่รู้นำหัวมันดอกบ่เห็นได้เงินหัว
มันก็ได้เงินมันก็เก็บไว้ มันสิซื้อรถติ
มันสิเก็บไว้จั่งใดบ่เห็นเอามาให้กูจักเทื่อเงินกูไปจนว่าบ่มีพอสลึง เงินกูเก็บไว้เงินคนเฒ่าเนาะก็บ่
เอาไปเดี๋ยวมันก็เอามาให้คืนดอก มันกำลังเก็บอยู่
20,000 30,000 ก็ได้ เนาะ เสียงรถอยู่นี่เด้
เออ เสียงรถไถอีบ่ รถไถไปบ่
นั่นล่ะ ออกไปหน้าติ หน้าเตียงติเนาะ ก็ผูกมันทางในบ่
ผูกมันแล้วก็ให้หันไปทางพุ้นเด้ ให้มันเข้าไปทางเฮือน
บ่
ผูกใส่เสาไว้ เวลาหนาวมันก็นอนเกือกอยู่หั่นติ
ดิ้น ดิ้นแล้วก็เสาหักเลยล่ะ
โอ้ย โดดอยู่ว่า ไก่ตีกันเพิ่นแฮ่งอยากห้าม มื้อวานนี่เห่าจนไก่มันตีกันอยู่ในคอกแหม เพิ่นสิเข้าไปแยกแหม
ไปห้ามจังซั่นมันไค
อยากไปห้ามไก่ติ
นั่นว่าจะไปสีเขาวันจันทร์ ยังเฮ็ดหม่วงๆ อยู่บ่ทันหนีอยู่
เอาเขาไปแล้วก็บ่จัก
เขาไปจั่งใดเลยของเขา
ไปแล้วเด้อดัมมี่ อยู่หั่น อยู่นำย่า อยู่นำย่า
อยู่นี่ละ อยู่นี่ละ อยู่หั่น อย่าไป
ไหน อยู่หั่นติล่ะ
ย่าง ย่างไปไหม ไปบ่
มันก็ไปนำเขาเลยล่ะเนาะ มันแฮ่งฮู้ทาง ว่าหันสิมา มันเลี้ยวไปท่งนาพุ้น
บ่
มันว่าแต่สิพาไปนา
เออ ไปย่างไปเบิ่ง ย่างไป ย่างไป มันจะไปทางไหน อย่าอุ้มมัน มันไปเลย
นำทางถืกอยู่ว่า ปล่อยไว้มันบ่อยู่นำเจ้าดอก มันฮู้ทางเมือเนาะ ไปเลย
ลักเมือละ คันเอาไว้ จับไว้ ลักแล่นเมือ
ไป พุ้นไปอยู่นำหวายย่าเบิ่งติล่ะ <laughs> เบิ่งมันเฮ็ดหยังนี่ ไปอยู่นำย่าไป
มา มา
ไปเร็ว ไป
มาพี่ มา มา
ไป ไปอยู่นำย่าไป
มาเด้อ
ไปเร็ว ไป
มาเด้อ
ไปเด้อ พุ้นไปพุ้นเร็ว ไปติล่ะ ไปเร็ว
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อ มาเด้อย่าว่า ไปเร็ว ไป ไปเร็ว ไปติล่ะ
มา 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 มันก็บ่มานะ
ไป ไปเร็ว
มาเด้อ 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 มาเด้อ
ไปพุ้นไป มาเด้อ มาเด้อ ไปเร็ว ไปเร็ว พุ้นไปอยู่นำย่าพุ้นแหม
มันก็แล่นไป มึงมันไปบ่
เออ มันแล่นนำเลยแหละ เฮ็ดหยัง หือ ถุงเงิน เฮ็ดหยังอะ เล่นอยู่ผู้เดียว เอ้า เฮ็ดหยังวะ นอนตากแดด นอนตากแดด เมียว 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 เมียว